สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับนะฮะอัปเดตเล้าไก่กันหน่อยช่วงนี้ ตอนนี้พายุกำลังมาครับนี่ดูฟ้าครับมูมาจากฝั่งนู้นเลย ฝั่งทิศตะวันออกเลยครับนูน ตกมาแล้วรอบหนึ่งแต่ก็ไม่หนักนะฮะ เดี๋ยวกำลังจะมาอีกนะครับ เล้าไก่นะครับ บางท่านถามว่านะครับสร้าง สร้าง งบเท่าไหร่นะครับ สร้างงบเท่าไหร่อ่ะไม่ใช่สิพื้นที่เท่าไหร่ในการทำเล้าไก่เนี่ยนะฮะในแฟนเพจ นะ เฟซบุ๊ก ถามกันเยอะมากนะครับ พื้นที่รวมเล้านะ รวมเล้าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะความยาวไปนี่ประมาณยี่สิบแล้วก็ ตัวนั้นอีก แปดนะฮะแปดเมตรนะครับความกว้างแบบนั้นนะครับความสูงของตัว ตัวนี้ครับผมตัวรั้วนะฮะ ตัวนี้ เมตร ยี่สิบครับ ตัวนี้เมตรยี่สิบตัวตะข่ายลวดนะเมตรยี่สิบนะครับแล้วก็ตัวบล็อกอีกสามก้อนนะ ไม่ได้วัดน่าจะประมาณเกือบห้าสิบเซนนะครับ ก็สรุปแล้ว ก็เกือบสองเมตรนะครับอันนี้รั้วแล้วก็จะมีตัวเหล็กที่ยื่นออกไปอีกนะยื่นออกไปด้านบนเนี่ยเหล็กพาดอย่างเงี้ยผมจะใส่อวนอวนลากปลามือสองมาหามือสองมาใส่นะครับ พ่วงขึ้นไปอีกนะให้เขาบินออกไม่ได้นะครับแค่นี้มันยังบินออกได้อยู่แต่ว่าโดยที่เลี้ยงตอนนี้นะครับไก่เนี่ย ไก่ที่เราเลี้ยงคัดเนี่ยเขาไม่ได้ออกนะครับตัวที่บินออกคือตัวแม่พันธุ์นะครับตัวแม่พันธุ์บินออกก็ไม่เป็นไรตัวนั้นเดี๋ยวเขาก็บินกลับมานอนเองนี่ครับโตเร็วมากเลยอัปเดตไม่กี่วันเองนะ นี่ อืม นี่รุ่นนี้รุ่นรุ่นโตอยู่นู่นครับรุ่นโตนู่นครับ อ่าพวกนั้นนะนี่ อ่าประมาณผมคาดว่าสิ้นเดือนนี้ผมก็จะปล่อยละ นะครับนี่เห็นไหมนี่พวกนี้รุ่นเนี้ย เนี่ยแหละครับ อันนี้ประมาณ กิโลหนึ่งแล้วบางตัวก็กิโลสองขีดแล้วมองด้วยตานะ นะครับจะปล่อยสิ้นเดือนนี้นะฮะ อ่า คือถามว่าขายที่ไหนคือในชุมชนเขาก็ซื้อนะครับแล้วก็เรามีเจ้าที่เคยมารับซื้ออยู่แล้วนะครับคือถ้าเรามีไก่เนี่ยเราก็ให้เขามาเอาได้เลยอย่างเงี้ยครับอืมผมไม่ได้เอาไปส่งครับเพราะว่า ไก่เรามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้เยอะเป็น ร้อยตัวที่จะเอาไปส่งนะครับเพราะฉะนั้นเราเลี้ยงแบบให้ให้มาเอาที่นี่นะครับ กิโลเนี่ยที่ผมจำหน่ายโลละ แปดสิบนะครับโลละแปดสิบบาท นะครับ นี่ที่เลี้ยงก็คือที่กินเห็นไหมนี่ร่องรอยของแม่กลับบ้านไปแล้วครับเพราะว่าพายุเข้านะครับ ก็ไปส่งที่บ้านก่อนนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับบ้านผมอยู่ที่นี่ อ่า ถามว่าเอาส่วนไหนของกล้วยเนาะที่ให้ไก่นะครับ เอาตรงกลางเลยตัดกล้วยมาแล้วก็ปอกออกให้เหลือแต่แกนอ่อนๆนะครับแล้วก็สับเลยนะครับถามผสมอะไรไหมไม่มีครับผม ผสมอะไรนะไม่มีนะครับนานทีผสมตัวน้ำส้มควันไม้เล็กน้อยให้เข้ากิน นะครับเดือนหนึ่งประมาณสองครั้งถึงสามครั้งก็พอแล้วแต่นะครับ วันนี้มา ก็หัวหารหัวหารจะเป็นของไก่ตัวเริ่มแรกนะฮะจะมีหัวหารผสมกับรำนะครับไก่ที่เพิ่งฟักนะฮะขุนเขาก่อนพอเขาโตขึ้นมาหน่อยก็เริ่มให้ให้ตัว กล้วยสับคือสับไปแล้วเขากินได้เขากินเลยนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ โอ้ฝนตกนี้แมลงมันออกนะครับไก่ก็ได้กินอีกเดี๋ยวต้องมาติดไฟเพิ่มครับติดไฟให้แมลงลงในเล้าไก่เพิ่มเติมนะครับตอนเช้าเขาจะได้มากินแมลงนะครับไฟเดี๋ยวหาเป็นเอาเป็นไฟโซลาร์เซลล์มาติดแล้วกันนะครับ อืมมีมีพื้นที่แล้วนะฮะช่วงนี้เข้าหน้าฝนจะได้กินแมลงโอ้ฝั่งนู้นตัว ใหญ่ เสมอกันเลยนะ สวยมากเลยนะ ไก่ชนไม่เลี้ยงไก่ชนไม่ขายนะครับไม่ขายไม่เลี้ยงไม่ไม่ทำไก่ชนนะครับใครที่สอบถามมานะครับ นี่ บางคนอยากได้แม่พันธุ์นะจริงๆแม่พันธุ์อ่ะ เอาไก่สาวกับไก่ตัวผู้ไปนะครับไก่สาวสัก สามตัวตัวผู้สองตัวก็ได้ครับหาอย่างนั้นนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็ขยายพันธุ์เองกรณีแบบ อยากเลี้ยงไก่นะครับอยากเลี้ยงไก่นะฮะ เป็นแม่พันธุ์บางทีถามส่งรูปมาให้ผมดูมันก็โดนตัวแม่พันธุ์พอดีเราไม่ขายนะฮะอย่างนี้แม่พันธุ์ครับนี่อย่างนี้แม่พันธุ์ อันนี้ก็แม่พันธุ์อันนี้ก็พ่อพันธุ์ครับนะทางนู้นแล้วก็ข้างๆนั้นก็แม่พันธุ์มีอยู่ตัวเดียวด้วยตัวนั้น อ่า เอ่อ นอกนั้นก็เป็นลูกครับนี่ อ่าเพราะฉะนั้นตัวเล้าไก่นะครับที่ผมทำนะครับหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะครับถือว่าไม่ใหญ่มากที่เห็นว่าใหญ่เพราะว่า ผมล้อมเป็นสัดส่วนชัดเจนนะครับ ตัวเนี้ยความสูงแล้วแต่เราเอาเลยตัวตะข่ายลวดมันมีเมตรยี่สิบกับเมตรห้าสิบฝั่งนู้นเมตรห้าสิบนะสูงหน่อยนะครับ แต่พูดถึงน่ะไก่มันก็ยังพอบินได้อยู่เพราะฉะนั้นไอ้ตะข่ายตะข่ายลวดตัวนี้เอาเมตรยี่สิบพอแล้วก็ซื้ออวนนะครับอวนมือสองมาพาดด้านบนเอานะครับให้ให้คือเขาบินไม่ได้นะครับเพราะสูงขนาดนี้หมามันเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาอวนพาดด้านบนอีกนะครับก็รอติดตามดูเดี๋ยวผมจะสั่งอวน มามา อันนี้อีกทีนะครับ อมลองทำดูครับลองทำดูนะอันดับแรกที่เอามาเลี้ยงเนี่ยประมาณ สิบห้าสิบหก ตัว ผ่านไปประมาณ ตัวนี้เข้าปีที่ ปีที่สองนะเข้าเพิ่งเข้านะ นะครับตอนแรกเรายังไม่ชัดเจนขนาดนี้นะครับตอนแรกมีการเลี้ยงไก่ไข่ด้วยทีนี้ไก่ไข่หมดอายุซึ่งได้ไข่แบบกินกินด้วยขายด้วยนั่นแหละแต่ว่าไก่ไข่เรายังไม่ไปต่อเพราะว่าในส่วนนี้ก็คือตั้งแต่เลี้ยงไก่บ้านมาเนี่ยไก่บ้านเนี่ยเลี้ยงเนี่ยมันขายได้และอะไรรู้ไหมเขาไข่ออกมาเขาฟักให้เราเรื่อยๆนะครับคือเราเลี้ยงแค่ครั้งเดียว เขาก็ขยายพันธุ์ของเขาเองเรื่อยๆตัวที่พอปล่อยได้เราก็เอาออกนะครับปล่อยไปทีละสิบตัวสิบห้าตัวประมาณนั้นนะครับหรือในชุมชนมาซื้อเป็นรายตัวก็มีนะฮะแต่ตอนนี้ยังยังออกไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่โตนะครับประมาณสิ้นเดือน นะครับประมาณสิ้นเดือนเลย เลี้ยงแบบพูดถึงระบบปิดไหมอันนี้ปิดนะเพราะว่ารอบๆเนี่ยมันมีแต่ทุ่งนาครับไม่มีบ้านคนเลยนะครับและไก่เราเนี่ยมันไม่ได้ไปไกลมันอยู่แค่บริเวณอ่าอ่ารอบบ้านเราเท่านั้นยิ่งปิดแบบนี้มันก็ออกไม่ได้นะครับแต่มีพื้นที่ให้เขาเดินเล่นคุยเขี่ยเห็นไหมพื้นที่นะครับข้างบนเป็นต้นมะพร้าว เนี่ยครับ ดีมากเลยนะมะพร้าวดกมากได้ขี้ไก่โดยตรงเนี่ย ดีมากๆเลยนะฮะ อ่านี่ครับช่วงนี้แฉะๆหน่อยนะ เพราะว่าฝนตกเป็นปกตินะครับ อันนี้เล้าของแม่พันธุ์เขานอนตรงนี้นะแม่พันธุ์เขาจะนอนในนี้ นี่ครับ เนี่ยแม่พันธุ์แล้วก็มีลูกๆมานอนด้วยแล้วแต่ นะพอเราฝั่งนี้ผ่าน ห้องฝั่งนี้จะเป็นห้องตัวคัดนะครับก็คือมีมีแต่ตัวคัดที่จะออกอยู่ฝั่งนี้ตอนนี้มันออกไปเดินเล่นกันข้างนอกไง เนี่ยอยู่ตรงนี้ เล้าตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเขาก็มานอนเองนะฮะ ตอนนี้ไปคุยเขี่ยอยู่นู่นครับผม งบประมาณนะครับ ตอนที่บอกล้อมรั้วงบ สองหมื่น เนี่ยไม่รวมเสานี่นะเพราะเสาเนี่ยผมฝังไว้ตั้งนานแล้วนะครับ สองหมื่น ก็คือเทคานนะครับก่อบล็อกแล้วก็ทำตัวลวดตะข่ายนี้นะครับไม่รวมเสาเนี่ยเสาเนี่ยตัวละสองร้อยนะฮะ ตีไปเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยี่สิบนะครับเสาก็ เสาก็ สี่พัน นะครับเสาบวกอีกประมาณ สี่พัน นะครับก็ สองหมื่น กว่าบาทนะครับถูกแพงแล้วแต่ที่ผมทำญาติญาติกันเองนะครับแล้วก็พี่ทำให้ค่าแรงก็อาจจะไม่ได้ ให้ถูกมาก นะอาจจะได้อาจจะไม่ได้ให้ให้แพงมากเท่าไหร่แต่โอเคได้นะครับ ก็ต้องลองดูนะครับราคามันมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแต่ในบริเวณพื้นที่เนี้ยเฉพาะรั้วอ่ะ สุดแค่นั้นนะ รั้วสุดแค่ตรงนั้นไม่ไม่ได้รอบนี้นะเพราะตรงเนี้ยเพราะตรงนี้เป็นเล้าอยู่แล้วนะครับ ออกจากตรงนู้นมาวิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมาสุดที่นี่ครับ นะสุดฝั่งนี้นะครับเนี่ย เป็น ประมาณนี้ นะครับก็เทคานแล้วเทคานไม่ได้เสมอกันบางจุดเทบางหน่อยแต่บางจุดมันลึกก็เทหนาอันนี้นะครับเทคานข้างล่างก่อบล็อกขึ้นมาสามก้อน อ่านะครับแล้วก็ติดตัวตะข่ายลวด ตัวนี้ก็ตีรวมเสาไปประมาณ สองหมื่นสี่พัน ตีไป สองหมื่นห้าพัน แล้วกันนะครับมีเหล็กด้วยอุปกรณ์เหล็กไอตัวตีนั้นด้วย นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับด้วยพื้นที่รวมหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรส่วน เล้าไก่เนี่ยผมจำไม่ได้ว่ากี่หมื่น <laughs> ต้องย้อนไปดูคลิปนะฮะ เล้าไก่น่าจะเกือบ สามหมื่น นะพี่ นะฮะเดี๋ยวต้องย้อนไปดูคลิปว่าเล้าไก่เนี่ยทำเป็นสองห้องนะฮะเล้าไก่ข้างบนเป็นเป็นไม้ยูคาแต่เสาเนี่ยใช้ผมเป็นเสาหน้าห้านะครับ อ่ะไม่ใช่ดิเสานี่หน้าสี่นะครับเสาหน้าสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว หกต้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ยูคานะมันประหยัดได้ตรง ตรงแปรที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่เป็นไม้ยูคาเนี่ยตัวเนี้ยมันประหยัดได้แต่แปรเป็นแปรของเมทัลชีตอยู่แล้วนะฮะอันนี้ประหยัดตรงนี้ได้ นะฮะ แล้วก็ค่าแรงเนี่ยก็พี่ตัวเองมาช่วยนะครับมันก็ไม่ได้จ่ายค่าแรงอะไร แพงแบบเวอร์มากอะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ลองดูลองดูรวมแล้วนะตัวนี้ตีไปเกือบ สามหมื่น นะครับรั้วอีก สองหมื่นห้าพัน ก็เป็น ห้าหมื่น กว่าบาทนะ อ่ะ ห้าหมื่น กว่าบาทที่ทำทั้งหมดไปเนี่ยอยู่ได้ยาวครับนะครับไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นต้องการให้มันได้แบบนี้อยู่แล้วนะครับแล้วนี่ครับ ร้อยกว่าตัวตอนนี้ <laughs> แล้วก็ออกไปแล้วประมาณ สามสี่ ชุดนะครับก่อนหน้าที่ผมจะ เนี่ยครับ มาลงคลิปไปเรื่อยๆนะฮะก็ออกไปแล้วนะครับ โอเคครับผมนะครับฝนกำลังจะมาขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับแล้วก็ขอบคุณการสนับสนุนทาง Super Thanks นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage เองก็ตามนะครับทาง YouTube เองก็ตามขอบคุณทุกท่านมากๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ